สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย คลิปนี้มาไปมายาม แนวดักนกพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงหมอแก๊ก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 อยู่พี่น้องมาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย ป่านี่อุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อป่านี่ละ ที่บ่าวดงใหญ่ตัดไม้ตัดฟืนกับพี่น้องเอ้ยโอ้ต้นไม้หลายเด้ เออเห็นปะ อย่าลืมนะน้องพี่น้องเอ้ยหรือเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ย อันดีอันเครื่องดักนกประมาณห้าหลังพี่น้องเอ้ยหรือห้าอันพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งอันแรกพี่น้องเบิ่งอันแรกพี่น้อง เห็นบ่ป่าอุดมสมบูรณ์บ่พี่น้อง พยายามกันเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง แนวดักนก มันเข้ามาไต่นี่ก็มุดไต่เนี่ยทับคอเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่านกกระปูดคือบุถือขึ้นไปทางใดบุ มาเบิ่งหลังที่สองพี่น้อง ถือบุถือบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ถือโอกาสถ่ายพี่น้องเบิ่ง ป่าอุดมสมบูรณ์บ่พี่น้องเห็นบ่ มาเบิ่งหลังที่สองพี่น้องเลย หลังที่สองก็บ่ถือพี่น้อง มันบ่มีนกบ่พี่น้องเลย ไม่ไม่ อืมหลังที่สองพี่น้องเลย นี่ให้เบิ่ง ต้นไม้ไล่ตอกพี่น้องเลย เห็นบ่ลายได้พี่น้องเลยต้นไม้ เผาถ่านมันก็หลายไปนี่ มาเบิ่งหลังที่สามพี่น้องเลยเฮ้ยพี่น้องเลยหางเตน เบิ่งดูพี่น้องหางเตน ยาวเขตหนึ่งไปเลย เบื้องหลังที่สามเบื้องหลังที่สาม เบิ่งในพี่น้องต้นไม้ไล่ตอกลาย ไม่อย่างนี้มากินมา นี่ พี่น้อง กระแตคักๆพอไงวะมากินหมาก หมากกระดูกแก้วนี่พี่น้องเลย นี่ต้นมัน ต้นไม้ยังยังอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องต้นไม้ยังหลายอยู่เด้ เห็นว่ามีเสียงนกป่ะพี่น้อง มาพยายามล้างที่สามพี่น้องไงเป็นอย่างไร ถือบุถือบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ยามแห้วมือนี่ยามดีด ดีดดักนก ล้างที่สามก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยแสดงว่านกบ่ทันได้หิวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เสียงมันเนาะก็เกี้ยงก็เกี้ยงเสียงนกห้องพี่น้อง ควายตูนพี่น้องควายตูนเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เห็นแล้วควายตูนเคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ย ควายตูนตูนตายฮิบเห็นบ่ แม่งแท้ๆก็เห็นควายตูนจักมือบ่ดงใหญ่สิพามาขุดเด้อพี่น้องเด้อเห็นแล้วควายตูน ล้างที่สี่ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย มีนกบินไปอยู่ เห็นบ่เสียงบุบบัมบุบบัมเลยพี่น้องเอ้ย นกหลายแต่บ่าวดงใหญ่บ่มีปืนพี่น้องเอ้ย ปืนอีแก๊ปเฮาบ่าวดงใหญ่ทิ่มละเพราะว่า ตำรวจจับพี่น้อง ปืนผิดกฎหมายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งล้างจุดท้ายล้างที่หาพี่น้อง ล้างที่หาพี่น้องเลยหมูถือมือนี่บ่มานพี่น้อง บ่มานบ่มาน ถ้าชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออืมปุ่นป่าไม้อุดมสมบูรณ์บ่พี่น้องป่าไม้ ดงทึบพี่น้องเลย อืมนี่ก็จังหลายเด้อพี่น้องป่าไม้อุดมสมบูรณ์จีเด้บ้านบ่าวดงใหญ่พี่น้อง ไม้ฟืนใช้เตาเผาถ่านก็หลายพี่น้องเลยอืม ปุ่นอ่ะเออมีแต่ไม้พี่น้องเลย อืม ไม้หลายพี่น้องเลย ไม้หลายไม้หลาย เนาะ เอาหนึ่งเรื่องง่ายจะไปทางไหนละบัดเนี่ย ชุดแหลกกลับบ่พี่น้องเลย พ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้ไล่ตอกหลายพี่น้องเลย ไม่อย่างนะน้องแม่นพีของก้อยหามตื่นเบิด